Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
รับเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกทั้งระบบ iOS นะครับผมและระบบ Android นะครับผมหากใครสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของ LUNG YUT นะครับจะได้รับส่วนลดจากแพ็คต่างๆไปอีกนะครับผมเติมถูกเติมไวต้องเพจ LUNG YUT Channel เท่านั้น
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับโอเคครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม LINE Rangers นะครับผมแล้วก็มาอยู่กับ ID หลักของ LUNG YUT นะครับเลเวลตำนาน 99 นะครับเราอยู่ในรอบของโคโรโบ Spy X Family นะครับผมแหมกูมาแบบเปิดแบบเหนือชั้นเลยนะครับโอเคครับผมก็เรามาอยู่กับ โคโรโบ Spy X Family นะครับผมใครที่ได้ดูไลฟ์ไปแล้วเนี่ยก็อาจจะได้ดูอะไรหลาย ๆ อย่างความเก่งกาจของ collabo รอบนี้นะใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับส่วนวันนี้นะครับ LUNG YUT เนี่ยจะมารีวิวน้องยอนะครับในร่าง 9 ดาวนะครับผมแล้วก็พรสวรรค์ขั้นหนึ่งนะครับผมแล้วก็ความสามารถร่างโคลนนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับเลือดตอนนี้ 175 ล้านนะครับผมใส่เลือดไปที่เกียร์เบ็ดตกปลา 2 จุดนะครับผมแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยผมใช้เกียร์ที่มีหลบมีต้านนะครับผมอ่ะโอเคนะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปรีวิวนะครับต้องกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่อง LUNG YUT ด้วยนะครับผมมาไปกันเลยครับผมทุกคนสายพลังธาตุไม้สำหรับเจ้าหญิงหนามหย่อนะครับหรือคุณแม่ยอนั่นเองนะครับผมมาจัดไปครับ stat นะครับผมก็มีพลังชีวิตเดิมที่ 18 ล้านนะครับผมพลังโจมตีอยู่ที่1,600,000นะครับผมท่านผู้ชมนะครับ Ranger ตัวนี้ยืนจุด 60 เป็น Ranger สายแทงโดยกำเนิดเลยนะครับผมยืนใกล้นะครับยืนใกล้เลยคือเพราะยืนจุด 60 นั่นเองนะทุกคนแล้วก็ตัวนี้นะครับผม cooldown skill 1เนี่ยอยู่ที่ 6 วินะครับผมส่วน skill 2เนี่ยอยู่ที่ 9 วิ skill 1 cooldown ค่อนข้างน้อยสุดๆเลยนะครับผมท่านผู้ชมครับผมโอ้โหน้อยจริงนะฮะแล้วก็แร่ธาตุ 2,300 เยอะนะครับผมสำหรับแร่ธาตุล่าง 9 ดาวสำหรับยอนะค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผมก็เยอะจริงนั่นแหละ 2,300 นะครับผมคุณน้องยอนะฮะโอเคแล้วก็ skill 1นะครับผมเราไปดูกันเลยแล้วกัน skill 1ก็เป็น skill ยกเลิกอมตะแล้วก็ดัน Ranger ไปแนวหลังก็ skill move นั่นเองนะก็เหมือนกับพวกเรมอะไรพวกนี้นะครับผม skill เหมือนเรมเหมือนเซนคูนะครับแต่ตัวนี้เป็นสายแทงนะครับก็เหมือน บาวอัศวินอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็มี damage อยู่ที่ 40 เท่านะครับผมอันนี้ผมลองเล่นสาย damage ดูแล้วก็ค่อนข้างแรงนะถ้าใส่อัปเกรดธาตุนะแต่อยากให้เล่นเป็นสายแท้งดีกว่านะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผม damage 40 เท่ากันเลยทีเดียวนะกว้างอยู่ที่ประมาณ 400 จุดนะตัวนี้ skill 1 กว้าง 400 จุด ซึ่ง skill มันค่อนข้างกว้างเลยนะ skill move อ่ะ 400 จุดนั่นเองนะครับมา skill 2นะ skill 2เป็น skill เพิ่มพลังชีวิตนะครับผมคือเพิ่มพลังชีวิตอ่ะ6 เท่านะครับอยู่ได้ 9 วิแล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 200% นะครับแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ถึง 100% เลยนะครับ skill นี้กว้างอยู่ที่ 330 จุดนะครับผม cooldown 9 วินั่นเองนะครับท่านผู้ชม ส่วนพรสวรรค์เนี่ยก็คือระหว่างการต่อสู้เนี่ยมีโอกาสมากที่จะทำให้ศัตรูโจมตีด้วยทักษะ ซึ่งโดยศัตรูที่อยู่เกินไกลเกินกว่า 500% นะของระยะโจมตีของตนเองอ่ะไร้ผลกับตัวมันเองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวมันจะเก่งทางด้านที่แบบว่าตายยากนิดหนึ่งนะครับผมตายยากอ่ะสายแทงที่ตายยากอะครับผมโอ้โห ก็โอเคอยู่นะสำหรับพรสวรรค์1นะพรสวรรค์2ต้าน skill นะครับผมแล้วก็มีพรสวรรค์3เนี่ยต้าน stun ด้วยนะครับผมแล้วก็เพิ่มพลังชีวิต พรสวรรค์3ก็ค่อนข้างดีนะมีต้าน stun ด้วยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวถ้าเกิดมีงบประมาณผมอาจจะทำเป็น 9 ดาว max แล้วก็พรสวรรค์ตันให้รับชมกันนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ผมกดคอมเมนต์ผมมาอยากถามอะไรถามมาได้เลยในคลิปนี้นะครับ ยอดวิวสูงผมก็อาจจะมีงบประมาณไปทำ รีวิวพรสวรรค์ตัน ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมสำหรับน้องยอตัวนี้นั่นเองนะครับ มาร่างโคลนนะครับความสามารถที่ผมได้นะจริงๆเนี่ยถ้าได้เฮือกสุดท้ายมันจะโหดสุดๆเลยนะครับผมสำหรับยอนะครับความสามารถหยุดศัตรูปฏิการชั่วคราวตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำ combo กับพวกตัวเก่าๆได้นะ ถ้าเกิด อย่างพวกรีวายพวกเอเลนอะไรพวกเนี้ยเราเอามายัดใส่ทีมป้องกันก็ผมคิดว่าน่าจะดีขึ้นนะครับผมสำหรับ meta ที่กำลังจะเปลี่ยนนะครับที่กำลังจะเปลี่ยนนะแต่ไม่รู้ว่า GM จะสร้าง อัลกอริทึมแบบไหนมานะครับต้องรอชมกันในอนาคตนะครับไวๆนี้นั่นเองนะครับโอเค buff กลุ่มก็ตัวนี้จะ เพิ่ม พลังชีวิตใช่ไหมจะได้รับผลลัพธ์พลังชีวิตนั่นเองนะครับผมสำหรับโคโรโบในรอบนี้นะครับท่านผู้ชมป่ะเดี๋ยวเราไปดู skill หนึ่งของเจ้ายอกันหน่อยแล้วกันนะครับผม เจ้ายอเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะได้ไป test 1-1กับนิดหน่อยกับไม่กี่ตัวนะครับอาจจะเป็นตัว ว่องไว1ตัวตัวพลัง1ตัวนั่นเองนะครับไปดูว่า skill move มันจะแม่นขนาดไหนได้ไปด่าน444ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมครับมาลุยครับ444ครับมาลุยกันเลยครับไปดู skill ผลักมันหน่อยแล้วกันขอทีนึงก่อนเลยหรือรับมาฟุบฟับผลักโอ้โห อุ้ย ผักโหดเหมือนโกรธใครมานี่ครับผมเมื่อกี้ผักเห็นนะครับแล้วก็แทงยืนยาวๆครับนี่เวล160นะทุกคนเห็นป่ะ เวล160นะเดี๋ยวผมจะไปใส่กับอควอให้ดูด้วยนะครับผมแล้วก็ว่องไวเนี่ยผมจะไปลองกับ ตัวอย่าง โซดาไปเลยแล้วกันนะหรือว่าเอาไปลองกับรูโดก็ได้นะเดี๋ยวไปลองกับรูโดแล้วกันนะรูโดกับ อควอนะครับ test 11ให้ดูนะครับเนี่ยครับ skill มันก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับด่าน414ผักกระจุยกระจายตายยากด้วยนะครับนี่แล้วถ้าเกิดได้พร3มานะครับมันจะต้าน stun ด้วยนะทุกคนค่อนข้างดีนะผมเห็นนึกภาพแล้วนะเวลาเราเล่น PVP เนี่ยเราเจอกับพวก stun แรงๆไงอย่างพวกแสงโสมพวก โคนิสลอสน่ะผมว่าตัวนี้น่าจะพอตอบโจทย์ในการแก้ทางได้นิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีอัตราการต้าน stun อยู่ที่พรสวรรค์3นะครับ น่าทำพรตันวันน้องโอเคมาเดี๋ยวเราไปด่าน396กันเลยนะครับได้เห็นประมาณนี้แล้วนะครับผมมาจัดไป396ครับไปดู skill กันนะครับมาโอเคไปครับ let's go จัดไปครับ skill หนึ่งคือ skill move ใช่ไหมทุกคนอ่ะเดี๋ยวรอมาเดินออกมาก่อนนะมาครับฟ้า ล้างโคนมาแล้วต้องติดแล้วอ่ะเพื่อน buff skill 2มา move move โอ้โห move แล้วลูกกระจอกตายเลยทุกคนนี่เป็นไง move แล้วลูกกระจอกตายเลยครับนี่เป็นไง ลูกกระจอกมันเลือดน้อยอยู่แล้วมันถึงตาย มันก็มีดำมันก็มีนิดนึงอ่ะสำหรับ damage นะครับโอ้โหคือไปกันจริงนึงอ่ะหลอดเนี่ยหลอดเลยไปกันจริงหนึ่งเนี่ยมาเอามาอีกรอบ ไอ้บอสโนก ลูกกระจอกมึงนี่เลือดน้อยจังเลย จัดไปครับผมลุยมาครับวิ่งมาแล้วครับฟู อยู่ไหนวะเนี่ย buff อยู่ buff อยู่ไปฟินิผักฟัง skill หนึ่งนะทุกคน skill หนึ่งผักโอ้โหอย่างแม่นน่ะโอ้รอบนี้แฝงแม่นนะฮะมาครับลองอีกรอบหนึ่งครับทุกคนจัดไปฮะท่านผู้ชมมาครับนี่ ไปมาเดินมาแล้วเดี๋ยวรอไอ้บอสโนมาแล้วบอสโนมา วิ่งล้างโคนครับติดนี้จัดครับนี่ skill 2 buff มาเรียบร้อยวิ่งเข้าตำแหน่งจัดการผลักโอ้ยเฮ้ยโอ้โห เอาเรื่องครับผมสำหรับยอนะใส่เกียร์แบบผมนี่คือแจ่มแมวเลยนะครับผมส่วนเกียร์ฟรีเนี่ยใส่แบบค้อนแล้วก็รองเท้าแล้วก็กระเป๋าออก skill ก็ได้นะครับผมค้อนหรือว่าไม้กวาดก็ได้นะ อ่ะโอเคประมาณนี้นะไปเดี๋ยวเราไปรองกับตัวทางฝั่งของ1ต่อ1กันทุกคน โอเคครับผมขอไปลองนะครับผมกับอควาก่อนนะครับ1ต่อ1ครับผมท่านผู้ชมฮะอควาแมนไม่ใช่ครับมันเป็นอควานะครับ มาครับมาครับ ไม้จะตบน้ำที่เป็นสายแท้งได้หรือเปล่าแท้งชนแท้งครับผมไปลุยกันเลยฮะท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมนะครับนี่คือร่าง9ดาวเลเวล160ครับท่านผู้ชมมาปะทะกับอาคอในร่าง9ดาว max gear เนี่ยจัดเต็มเลยนะครับมาให้ดูกันแบบ1-1โอ้โหนี่ติด5วินะเราติดหยุด5วินะอาคอนี่เป็นตัว ranger ตัวหนึ่งที่ติด5วิดีมากแล้วมี skill ใบ้ศัตรูนะอาคอเนี่ยมี skill ใบ้ศัตรูนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นเจ้าตัวยอเนี่ยใช้ damage ผลักน้อยไม่ใช่ใช้ damage ดิใช้ skill ผลักน้อยอยู่เพราะว่ามันติดใบ้จากอคอนะครับนะนี่ครับก็จะชนกันแบบนี้โอ้โหดูครับอคอติดอยู่5วิค่อนข้างบ่อยนะแต่ว่ายอเนี่ยอย่าลืมนะมันล่าง9ดาวที่เป็นเลเวล160นะครับทุกคนนี่โอ้โหดูอคอดิ buff อมตะรัวๆเลยครับ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับทุกคน ผลักรัวๆเลยฮะเราแช่ด้วยครับ เราแช่ด้วยครับนี่ครับผลักรัวๆเลยนะโบโรผลักไปนี่ครับ skill โคตรเท่นะสำหรับยอฮะเนี่ย สวยจัดนะโอ้โหเพราะเกิดผมมีกบ9ดาวแล้วผมทำ max ไปแล้วนะเนี่ย มาจัดไปครับลุยนี่เห็นไหมผลักโอ้โหดูดิเพื่อนโอ้โหเอาเรื่องมาครับ ไอหมาของเรานี่ก็ยิงไม่พักเลยนะนี่ยิงอีกแล้วไอหมายิงอีกแล้วครับนี่ครับก็จะประมาณนี้นะทุกคนเห็นป่ะแต่ว่าเอาออกวงไม่ลงนะฮะเอาออกวงไม่ลงนะฮะดูสิโอ้โหนี่ขนาดชนะทางธาตุนะมันสู้กันไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นสายแท้งด้วยกันนะฮะ ดูนี่ครับก็จะประมาณนี้นะทุกคนนี่ครับเป็นไง จัดไป บึ้มเฮ้ยมาโอ้โหโดนปะนี่ผักอีกครับผักสุดป้อมนะครับตัวนี้เรียบร้อยนะพรสวรรค์1นะค่อนข้างเก่งเลยนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวไปลองกับสายว่องไวกันหน่อยแล้วกันนะครับน่าจะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับผมนี่ในเกมนี้นะครับแทงสบายฮะใส่เลือดอย่างน้อย2จุดนะผมว่าน่าจะกำลังดีนะ175ล้านนะครับท่านผู้ชมเรียบร้อยไปเดี๋ยวไปลองกับรูโด and ลูมิดิโก and ลูมิดิเก้ดูหน่อยจะไหวหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราไปลองกับรูโดกันหน่อยกันแล้วกันนะครับรูโดนี่เป็นตัวที่เร็วจี๊ดจ๊าดสมาร์ทโฟนนะครับผมวิ่งเร็วทำเร็วเข้าเร็วออกเร็วนะครับผมตีเร็วตายเร็ว <laughs> มาเจอกับแม่ยอของเรากันหน่อยนะฮะมานี่ครับผมมาแล้วครับวิ่งดิ buff วิ่งอ่ะ buff วิ่งเจอวิ่งดีดเจอดีดอ่ะ ดีดเจอดีดก็มาดิครับพี่ไปพักอมตะอมตะด้วยนะครับเราต้องใช้ item ตามนะมาลูโดมี damage มี cri ด้วยนะครับผมเนี่ยแต่เจอสายแทงก็เป็นไง ไหวปะล่ะ เอาลูกไฟไปนี่ครับพอผลักปุ๊บดันปั๊บฮะตัวดีดชนตัวดีดครับทุกคน นี่ครับเวล160ปะทะเวล180ครับทุกคนนี่ดูเพื่อนเพื่อนเป็นไงเพื่อนเพื่อนนี่ไงลูโดตายซะมึงอ่ะโอ้โหเรียบร้อยนี่ครับจบแล้ว นี่เป็นไงครับนี่โอ้โห สายแท้งที่มี damage นิดหน่อยนะครับอันนี้ไม่ได้ใส่เกียร์ damage ด้วยนะ พลังโจมตีอยู่ประมาณ 700,000 นะทุกคนพลังโจมตีประมาณ 700,000 นะไม่ถึงล้านนะครับตีธรรมดาครับ เป็นไงเรียบร้อย โดนไปที่ลูโดนะครับเดี๋ยวเราไป PVP กันหน่อยนะครับผมทุกคนไปจัดไป LY กอฟโอนี้อันนี้เพื่อนในกิวของเรานะครับเจอกับคนนี้ครับ มาเขามีกับปะด้วยนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าผมจะเล่นแบบไหนนะครับผมโอเค ผมก็ต้องถอดลูโดออกไปดิ ถอดลูโดไปก่อนถอดอาเนียดิเพราะว่าอาเนียเรายังไม่ได้รีวิวนะ <laughs> ถอดอาเนียไปมาใส่แทงไปอีกตัวหนึ่งไม่รู้จะไหวหรือเปล่าทุกคนโอเคครับผมไปลุยครับ ไปเลย let's go man มา ลุยครับแม่ยอนะครับแม่ยอของเรานั่นเองครับทุกคนไป let's go ไปครับนี่โอ้โหมันกดคูณ2มาเลยว่ะเรา ตายแล้วกดคูณ2มาเลยว่ะเพื่อนไปดูครับแม่ยอจะอึดถึกทนจะผลักได้ขนาดไหนโอ้โห โอ้โห ผลักอยู่นะ combo ผลักนะเพราะว่าเรามีเลมด้วยนะครับผม <laughs> เรามีเลมด้วยนะนี่แม่ยอยืนแทงอยู่ตรงกลางตรงหน้าตายไหมตายครับโดน damage ก็ตายอยู่นะครับผมแต่ว่า damage ที่จะฆ่าแม่ยอได้เนี่ยก็มีแค่ตัวไฟอย่างเช่น power นะครับตัวไฟอย่างเช่น power แต่ตอนนี้ติดหยุด5วิครับทุกคนติดหยุด5วิอยู่ครับอย่างตึงเลยครับทุกคนตอนนี้มาไป let's go ลุยครับนี่กับปะทำงานหน่อยเพื่อนกับปะทำงานหน่อยเพื่อนไหนครับแม่ยอของเราแม่ยอของเรานี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ ติดน้ำแข็งครับเพื่อนแต่ไม่ตายฮะไม่ตายครับสู้อยู่สู้ไหวนี่ครับนี่ครับผมโอ้โห skill โคตรเท่แม่ยอ skill โคตรเท่ครับมานี่ครับผมผลักไปแล้วนี่ยืนกระพริบตาอยู่หน้าป้อมครับเรียบร้อยครับ PVP มันก็จะเป็นทรงนี้นะครับผมแล้วก็ตัวแท้งเนี่ยเราใส่ตัวแท้งมาถึง3ตัวเลยนะรอบนี้ก็ถือว่าผมว่ามันก็อึดถึกทนอยู่นะครับผมนี่ขนาดเวล160นะยังเก่งขนาดนี้นะครับผมทุกคนโอเคครับผมคลิปรีวิวแม่ยอนะครับในร่าง9ดาวเลเวล160พรสวรรค์1นะครับผมว่าเก่งเก่งอ่ะคือเก่งไงขนาดยังไม่9ดาว max ยังเก่งขนาดนี้ครับโอ้โหเต็ม10ตอนนี้ผมให้ไปก่อน7เลย ให้ไปก่อน7เลยพรยังไม่ตันด้วยแล้วก็ ยังไม่9ดาว max เลย ผมให้ไป 7 เลยครับ โหดจัดครับ อึดถึกทน ป่วนแถมมีแรงด้วยนะ แรงนิดๆนะครับผม โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่อง LUNG YUT Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า